สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องวังคำชาแนลนะคะ วันนี้ ก็
หนาวจริงๆเน็ตมาแล้วกับชิป
จากที่หนาว ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ
ที่แล้ว
คือมันไม่ไหวมันเย็นเพราะว่ามือนี่อันนี้เริ่มแดงหมดแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
เริ่มแดงแล้วทีนี้เพราะว่ามันมีลม มาแบบแรงๆเนาะมาแบบแรงๆทีนี้ก็ มันไม่ไหว ไม่ใช่ว่า ทำเอง คือมันไม่ไหวนะมันเย็นเย็นแล้วทีนี้ตรงเสื้อหนาๆเนี่ยมันเย็นเข้าไปในเนื้อเราน่ะ
เรียกได้เลยว่าผ้าไอ้ตัวเนี้ยมันเก็บความเย็นน่ะ มันชื้นความเย็น
มันเก็บความเย็น
ครับผมนี่ฮะ
ขนาดนี้นะ ไอ้เสื้อที่ ไอ้นี่ดีๆ
ดีมากที่สุดแล้วครับ
ว่าอันนี้นะมันมีกระดุมอยู่นี่ตัวนี้นะมันมีตัวกระดุมห้อยด้านหลังเลยนะ ตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวแม่จะห้อยให้เพราะว่ามันเป็นอันนี้ใส่กระดุมอยู่แล้วมันจะต่อกัน และทีนี้ก็ได้ไหมทำท่า อีปูหนีบปินั่นมือมันจะแข็งไหมนี่ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ มานี่ ปูตอนนี้เนี่ยกล้ามปูมันเริ่มจะไม่ออกแล้วเนาะปูหนีบอย่างนี้นะที่เขาทำนั่นนะคะเพราะว่า มันเย็นแล้วก็ ปาก
มันเย็นมาก
เย็นชาหมดแล้ว เป็นยังไงคะสัมภาษณ์หน่อย
เย็นครับเย็น
ได้ใส่ชุดอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สึ
มองกล้อง
กว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นนะใส่ชุดอันนี้นะอุ่นไหมความหมายนั่น
อบอุ่นครับ
แล้วอุ่นแล้วทีนี้
บางทีมันก็หนาวเฉย
จะแบ่งปันให้คุณแม่ไหม
ๆไม่ครับ
เพราะว่า เขาได้ดีแล้วเนาะ เขาได้ชุดที่ได้ดี ทีนี้ พี่เอิญจะช่วยแม่ให้ ได้ไอ้คลายหนาวนี่ จะทำยังไงให้คุณแม่
ครับเดี๋ยวพี่เอิญจะ ทำให้คุณแม่หนาวครับ
ไปเอาอะไร อ๋อ เขาจะมีสิ่งที่ บรรเทาไอ้ความหนาวให้นะคะ
นี่ครับ
ไหน บอกให้ไปหาไอ้ที่คลายหนาวให้ยาย ที่ไหนได้
นี่ครับ
อะไรนี่ อะไรคะนี่
หมวกกันน็อกครับ
บอกกันเนาะเพื่อมา
อบอุ่นความหนาว
การ อบอุ่นความหนาวแล้วก็การลมที่มาแรงๆไม่เหรอ
ครับผม
อ๋อ นี่เขามีความคิดไปเอาหมวกกันน็อกให้ยายนะคะ <laughs> ให้มาใส่ นี่ ปุ๊บ อ้าว สุดยอดนี่หว่า เออ ขอบใจมาก รู้สึกว่า อุ่นบนหัว คอ อุ่นค่ะ แต่หมวกกันน็อกนี้ ถ้ามีกระจกมาใส่ก็คงจะดีเนาะ
ครับผม
และทีนี้ โอ้ยเย็น และทีนี้ก็หมวกกันน็อกในกันฝนกันแดด
กันได้ทุกอย่าง
กัน
กันการเท่
กระแทก